อยู่กลางป่าลัง ดงลึก มีความรู้สึกสูญเสีย ทุกวัน คิดมากไม่อยากมีเมียหัวใจ อ่อนเพลีย เลยนี่ ว่าองค์ท้าวไทยทำใจเป็นทานไอเรื่อง แต่งงาน พอที
คุณเมือง
เจ้าเขาอยู่ข้างใน
เจ้าอยู่มองไหนกูอยากเห็นไปดูเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิเขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าที่ประทับพับพา
อยู่ข้างใน ที่ประทับพระพา
ใช่ เดี๋ยวพวกแกรอสักครู่ให้ฉันเนี่ย ไปกราบทูลพระองค์ท่านซะก่อน
มึงมึงอย่าไปนานนะกูไม่ได้ห่อเข่ามากิน เดี๋ยวหิวเข่า
ไม่รู้ว่าเจ้าขวัญเมืองไปอยู่ไหนกันนะอ้าว
กราบบาทพระเจ้าค่ะ
เจริญสุนะท่านขวัญเมือง ว่าแต่ท่านหายไปไหนมาเนี่ย
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะที่กระหม่อมขวัญเมืองหายไปเพราะว่ากระหม่อมเข้าไปในหมู่บ้านมาพระเจ้าค่ะ
เข้าไปในหมู่บ้านมา
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
อ๋อ แล้วที่นี่หมู่บ้านอะไรกันนะ
อ๋อที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านน้ำเมาพระเจ้าค่ะเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของก็กระหม่อมเองพระเจ้าค่ะพอดีได้ถือโอกาสกลับไปเยี่ยมน้องสาวพระเจ้าค่ะ
ดีแล้ว
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะระหว่างทางกลับมาเนี่ยหม่อมฉันพบเจอกับเพื่อนบ้าน เมื่อรู้ว่าหม่อมฉันเนี่ยพา มากับพระองค์ท่านก็พากันดีใจ อยากจะเห็นหน้าพระองค์ท่านเพื่อเป็นบุญหูบุญตาบารมีพระเจ้าค่ะ
เอาได้สิไม่มีปัญหา ถ้าฉะนั้นเนี่ยก็พาไปพาเข้ามา
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ว่าไงเมือง
ด่าแล้วมาแล้วตอนนี้พระองค์ท่านอนุญาตแล้วไป
มาแล้วนี่ โอ้ยอย่างดี
เข้าไปเลยไป
อยากเห็นแต่ลูกเจ้าเป็นยังไง
นี่นี่ เจ้าอ้าวไปแล้ว
อ้าว
ไอ้นาย
โอ้โห
มาดูมาดูน้ำหนาวคือมาหาตำหยาน
ไม่ได้มาทำอะไรทั้งนั้นแหละ
หู
ว่าแต่ไปไหนมาเนี่ย
อยากมาหาลูกเจ้าไปตามมาให้กูเออไปตามมาให้กูดูเด้ง
มาหาลูกเจ้า อ๋อนี่อยากจะมาหาลูกเจ้าน่ะเหรอ
เอออยากเห็นหน้าไปตามไปนายมึงคนแถวนี้คือจะใช้ง่ายว่ะ
อ่าได้ได้
เอือก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวตามมาให้
มึงอยู่กูใช้คนน่ะเขาไปตามมาแล้วมึงอยู่เฉยๆเมือง เร็วๆเข้ากูด่วน มาอย่าง
มาแล้ว
เอาไหนดิก็เห็น
เอาไม่เห็นหรือยังไงนะมาแล้วเนี่ย
ก็เห็นแตะมึงเด้เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้นี่แล้วก็พลวก
โอ้ใจเย็นใจ
กูหมูทหารใหญ่นะมึงอย่า
อ๋อ คุยว่าเป็นหมู่ทหารใหญ่ด้วย
เออเป็นเพื่อนกันนะ
รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปเร็วๆเขา
เออเออโอ้ยอีพออีพองามกว่าเขาในฝูง
งามว่าเขาในฝูงไม่ใช่ลิงนี่
ใจเย็น
ไปเร็วๆเร็วๆเร็ว อู้
ๆมาแล้ว
อ้าว ก็เห็นเจ้ามึงเนี่ยไหนหรอกงั้น
เอาก็ฉันนี่แหละ ราชเจ้าราสันฉันนี่เป็นเจ้า
โอ้นี่เจ้าโอ้อีพอ
ลงตามมาเลยนะ
เออลงต่ำไม่ได้แทงหกสูงไว้หลายบาท
โอ้ย แม่
นั่งคุยกันก่อนอีพองามเนาะโอ้ยคักแท้
นี่
เป็นไรมาอยู่ตำนวนนาเขาอีพอ เฮ้
ฉันจะบอกให้รู้ว่านี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเผือก
ชื่อเผือก
จ้า
โอ้นี่ หนูเผือก
โอ้ยหนูเผือก เรียกหนูเผือกดีแถวบางเขาเรียกหนูลังแคดกดิ
คือว่าฉันเนี่ย ที่มาอยู่ในป่าแห่งนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
เป็นไรถึงหนีเมืองมาอยู่บ้านนอกบ้านโนน
ก็คือเสด็จพ่อเสด็จแม่เนี่ยจะให้ฉันเนี่ย อภิเษกสมรสกับผู้หญิงน่ะสิ
เอาแกไม่ชอบผู้หญิงแกชอบกระเทยเนี่ย
ไม่ใช่ คือว่าฉันเนี่ยไม่ได้รักไม่ได้ชอบผู้หญิงคนนั้นเขาน่ะสวยก็จริงแต่ว่าไม่ใช่สเปคฉัน
อย่าพูดเรื่องเปียกนี่คิดถึงกักเว้ย
<laughs> มันคนละอย่างแล้วเนี่ย
จักเหลือทั้งเปียกทั้งกักถวายทองอยู่
ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่สเปคฉันเลย
โอ้แสดงไม่ชอบไม่ถูกใจ
ใช่
อยากจะเจอคนที่ถูกใจ
ถูกต้อง
ฉันมีเสนอให้
เสนอ
จ้าแนวฉันนี่แหละ
อะไรนะ
น้องสาวฉันสวย
อะไรนะ
สวยมาก
โอ้นี่คุยโม้ว่าสวย
สวย
โอ้ยไม่เชื่อหรอกว่าสวย
ไม่เชื่อช่างแม่มึงตัวเอา
อ้าว
ขอโทษขอโทษวัดใจเมืองหมู่กัน
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ จ้าสวยมากน้องสาวฉันอย่างงามงามคือสังยาฉันขี้เลคือสังปู
ขนาดนั้นเชียว
จ้าอย่างงามเลยแกอยากเห็นไหมเรา
จะงามสักแค่ไหนกันเชียว
เอาเถอะนะแนวฉันนี่งามเสียแตหมูตาย
โอ้ย พูดแบบนี้ไม่อยากเห็นเท่าไหร่หรอก
เอาอยากเห็นเถอะนะ สักหน่อยหนึ่งก็ยังดี
จริงเหรอ
จ้ามาก็ฉันด้วยเดี๋ยวเจ้า
เอานี่มากับแกด้วย
จ้าถ้าแกเห็นแกจะชอบ
มา จะมั่นใจอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เอาเอาอย่างนี้พนันกันเลยก็ได้ไหม
อ่ะพนันยังไง
ถ้าแกสะออนน้องสาวฉันเนี่ยทำปากแหมแหมปากแบะนี่เสียสี่
ปากแบะเสียสี่
เออถ้าปาก เสียแปด
ปากจูเสียแปดปากแบะเสียสี่
ใช่ ใช่
มาเราเดิมพันด้วยเลยพนันด้วย
เดิมพันนะ ถ้าเกิดสะออนน้องฉันนะ
ได้ไปพามา
เอามาเอามาก่อนทำทุนสองร้อย
ใจเย็นไปไปพามา
อืมเสียกูได้เงินพนันเจ้าพึ่ง พึ่ง พึ่ง พึ่งอยู่ไหนพึ่ง พึ่ง พึ่งไปไหนพึ่ง พึ่งไปไหนพึ่งเอ้าใคร พึ่งพึ่งว้ายพึ่ง ยืนก็ไม่ขานอีไม่รู้เรื่อง
ฉันจะขานทำไมฉันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
นี่ อีอีพึ่ง เจ้าให้ไปหา
ให้ฉันก็ไปหา
เออเดี๋ยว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 มึงจะด่วนไปไหน
เอ้าก็เจ้าให้ไปหาจะได้รีบเข้าไปแล้วก็จะได้รีบกลับไง
มันจะไป หรือไม่ได้กูพนันก็เจ้าไว้พอเจ้ามานี่เจ้าไม่ชอบผู้หญิงในเมืองไม่สวยแต่กูไปคุยมึงว่าสวย
อืม คุยฉันว่าสวย
เออกูบอกแนวเองสวยงามอย่างคัก
จะบ้าได้ยังไงพี่ฉันเป็นสาวบ้านนอกนะ
อ๋อถ้าปวด
สาวในเมืองน่ะสวยๆเยอะแยะไปหมด
เฮ้ยไม่จริงดอกสาวนี่
จะไปสู้อะไรได้
สาวในเมืองกูไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแถวศาลหลักเมืองทีหนึ่งนั่งหน้าขาวเอเล่พอเวลาจ่ายตังค์แล้วอย่างงามงามพอลูกเราเดินอย่างงี้
บางคน
ก็บางคนดินี่นาง กูไปพนันกับเจ้าว่าถ้าหากเจ้าสะออนมึงชอบมึงสะออนมึง จะได้ตังค์พนันกับเจ้า
อืม
อืมถ้าปากแบะนี่สี่บาทถ้าปากจูแปดบาทมึงยิ้มเด้อ ยิ้มหวานหวานนาง เคยยิ้มเป็นไหม ยิ้มแบบดอกมะขามเปียกอ่ะ
ยิ้มยังไง
ดูกูนี่ ไปยิ้มแบบดอกมะขามเปียก
เดินยังไง
ฮะ
ต้องมีท่าเดินไหม
ว่าไม่ต้องเดินดอกถ้าคลานกูก็ยังจะคลานไม่ไหวแล้ว
เอาไม่เดิน เอา <laughs> อะไรของแก
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเผื่อมาไปนานเหลือเกิน
อืม
ไปตามน้องสาวถึงที่ไหนกันเนี่ยฮะ
มาแล้วจ้ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ฮะมาแล้วยัง
กำลังมา ยิ้มมาปะไร ยิ้ม
ไหนมาแล้วยังเนี่ยฮะ
นี่อยู่ทั้งทิศปตีนนี่ ทิศตะวันตกตกเรียกปตีนวะ
ไหน
นี่ไงน้องสาวฉันพึงยิ้มพึง
ถวังคมไปค่ะ
ฮะ
อ่านเช็ดกู เช็ดกูแท้
สวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหน แน่ฉันสวยบาดใจ สวยกว่าใคร ในพื้นธานินโอ้โหย
ล้น ล้นสวยจนล้นมึงยิ้ม ยิ้ม ยิ้มกว่า
เธอสวยเกินใคร เปิดใจอยากคบ
ยิ้มยิ้ม
ในเมื่อพี่พบ รำพึง
ยิ้มไปพึงมึงก็เออ
มีความรู้สึก ลึกซึ้งเธอสวยเป็นหนึ่งเลยนี่ ถ้าได้หอมแก้มสักฟอดกอดสัก เฟรมจะซื้อ บี เอ็ม ให้ฟรี
ยิ้มเบิง
ต้องนั่งก้มหน้าไม่กล้ามอง ถึงเขาสนอง ไม่กล้าเสนอสาวกลัวจะเก้อจึงไม่กล้า ต้องนั่งก้มหน้ามานี่ ต้องนั่ง เอียงอายเพราะว่าความหมาย เขาม
มาทางเจ้านี้
ี
ยิ้มก่อน เอาละกูจะลืมได้ตังค์เลยทีนี้มึง
แหม แหมแหม
อ่าแปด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 เอาแปดหรือสี่ สี่สี่
โอ้
โอ้ปากจูแปดแปดแปด
แหมแหมโอ้แหม
เออ เออ
แหมแหมโอ้แหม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 โอ้แหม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 ่
โอ้ อาอย่าว่าเร็วไหล
อะไร
มันบวกไม่ทัน
นี่
จูแหม่จูแหม่เว้ย
ไอ้ หนูเผือก
ว่าไงพยัก
น้องสาวจริงๆเหรอเนี่ยฮะ
จะน้องกันแต่ว่าแนวฉันแนวลูกห่าง
โอ้ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย
สวยฉันก็ว่าจะออกกัน น้องจะออกทันฉันเลยพ่อฉันเด้แม่ฉันออกสักที
ทำ ทำไมอ่ะ
เลยฉันก็เลยอยู่เท่ากว่าน้องเพราะฉันจะออกกระสายเข่าฉันจะออกกระสายเข่าเท่าขาทอง
แล้ว
จ้า
เธอใช่ไหมที่ชื่อว่าลำพึง
จ้าพูดทั่วอีไม่มีปากนี่มึง
เพคะ
แล้วลำพึงล่ะมีแฟนหรือยัง
ยังยังแนวฉันไม่เคยแห่แห่แห่ดอก
ฉันถามลำพึง
โอ้นี่แนวเดียวบ้านหลังเดียวจะแฟนเลยอีนางพ้นปากชา
แล้ว
ไม่มีเพคะ
ลำพึงล่ะมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ไม่มีเพคะ
โอ้ยมาท่านมีโอ้ยมาพี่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 
มาแล้วจ้ะ
อะไรเนี่ยฮะฉันเรียกลำพึงเนี่ยมาตรงนี้
เรียกลำพึงก็ไหนมาพี่มาพี่ก็ฉันพี่พึง
ไม่ใช่
ฮะ หันเขายองให้กันนี่เลยคือ
ฉันเรียกลำพึงเนี่ยมา มานั่งตรงนี้กับฉันตรงนี้ไม่ใช่เรียกแกมานั่ง
ก็มา ก็มาพี่มาพี่เนาะก็ฉันพี่มันบุ อยากแค่มาพี่มาพี่
ลำพึง ถ้าเธอยังไม่มีแฟน มานั่งตรงนี้กับฉัน มานั่งข้างๆฉันนี่
นั่งได้รำพึง
มานั่ง
เออ นั่งได้เหรอเพคะพระองค์
นั่งได้สิจ๊ะ
เอามึงไม่เอาตูดมานี่
หมายความ
เน่
นั่งได้นั่งได้
ว่ามันจะสมควรไหมอะพี่
ก็ขออนุญาตแล้วอีเหนียวไม่รู้เรื่องไปเร็วๆไปนั่ง
เขาอนุญาตแล้วนั่งได้รำพึง
ถ้านั่งข้างๆไม่พอมานั่งในใจฉันก็ได้นะ
เอา ถ้าถ้าเกิดมันเจ็บเยี่ยวล่ะ
<laughs>
หม่อมฉันจะไปเบียดกับใครหรือเปล่าเพคะ ในใจของพระองค์เนี่ย
อ้าว
ลิงน้อยสายเปทำเท่แท้ๆจะออกรถติดแอร์
มาไงไอ้นี่
บี เอ็ม
ตกใจหมด
ยิ่งฟังยิ่งคำทำเสียงเข้ม คงอยากจะเคลมขับขี่
มาไง
ตัวอะไรวะน่ะ
เชิดสักแทงฤทธิ์คิดร้ายเราคงต้องได้เห็นดีอย่าอยู่เลยใต้
หยุดนะไทยโอ้โห
ฮะ
อ้าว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 
หยุดนี่เป็นใครเหรอ
ใครใคร ไอ้ไทย
ไอ้เมือง
เฮ้ยไอ้กระบุตเท้า
ว่างั้นนี้
ห้าทำไมวะ
เจ้าไพร
จะฆ่าผู้ชายแปลกหน้าคนนั้น
มึงหาเรื่องตายดิ
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ใช่ไพร่สามัญชนคนธรรมดา เขาคือราชรถนรังสรรค์เขาเป็นเจ้า
อ้าวโอ้ย
เออโทษโทษโทษ
เฮ้ยจริงๆใส่
นี่
โทษ
ตีนหมูกันดินี่
มันจะมาทำได้ยังไงผวยพึ่งขามเลยผวยพึ่ง
โอ้
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะหม่อม
ย
ขาแม่งเลยผวยพึ่ง
ฉัน
ใครวะน่ะไอ้ไอ้หัวหน้าไก่น้อย
อะไร เฮ้ย เจ้าเลี้ยงนกขุมด้วยเฮ้ยนั่น
ใจเย็น
นกคุมแม่งนี่
ขอเดชะพระองค์ท่านหม่อมฉันไม่ทราบว่าฝ่าพระบาทเป็นเจ้าขออภัยด้วยนะพระเจ้าค่ะ
นี่ ใจเย็นก่อน
ไม่ได้แล้วเอาเลยผวยพึ่งรั่วรั่ว
เอ้ยไม่มันสดเท่าไว้ตัวเนี่ย
ยังว่า
ต่อยกูไหม
อืม
กูไม่ต่อยกูจะยิงเงากูสู้ไม่ได้
โอ้ย
ใจเย็นก่อนนะ
ลูกน้องฮุนเซน
เดี๋ยวเราจัดการให้พ่อหนุ่มเลือดร้อนใจเย็น
ไม่ได้แล้ว
พ่อหนุ่มชื่อว่าอะไรนะ
หม่อมฉันชื่อว่าไพรพระเจ้าค่ะ
ชื่อว่าเจ้าพรายแล้ว คนถัดไปชื่ออะไร
หม่อมฉันชื่อธงพุทธเจ้าค่ะ
ชื่อธง
จ้ะ
ไอ้รูปหล่อชื่ออะไร
อยู่เฉยๆเขาทักของเขาเอง
โอ้
วันนั้นเด็กมึงว่ากูว่าเหลนเลย
รูปหล่อได้รูปหล่อได้กูก็ไม่เหลือใจดอก
ทำไม
มันได้แต่เมียเฒ่าๆ
โอ้ย
ป้าเขาทิ้งแล้วเดี๋ยวนี้เขาหล่อดอกเดียว
นี
ว่าทำไมกูเกลีย่ดไอ้หาฟัดนี่ถึง
เห็นคนเฒ่าแม่น้ำลายแล้วยืดอีกเมียบ้า
อย่าไปว่าอย่างนั้นสิ ความรักเนี่ยมันเกิดได้ทุกรูปแบบนั่นแหละ
เออ
คนไม่ใช่หมาบ้า
เดี๋ยวเมียมึงอะเซ็ตกู
เหมือนซะเถอะกูเฝ้าของกู
ชื่ออะไรนะ
ชื่อป้อนามสกุลแปะ
โอ้แมวน้ำตะกุลสัน
เจ้าไพร
พระเจ้าค่ะ
เมื่อสักครู่ จู่ๆท่านเนี่ยเงื้อดาบมาจะฆ่าเราเนี่ย เราไปทำอะไรให้ท่านไม่พอใจหรือเปล่า
พระองค์ท่านเนี่ยคุยกับลำพึงซึ่งลำพึงนี่เป็นแฟนของหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ
ฮะอะไรนะ
เออ
ลำพึงเป็นแฟนของท่าน
ใช่พระเจ้าค่ะ
ลำพึงนี่เป็นความจริงหรือเปล่าอย่างที่เจ้าไผ่พูดเนี่ย
ไม่ไม่จริงนะเพคะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันกับเหมือนฉันเนี่ยขอคุยกับพี่ไพก่อนนะเพคะ
ใช่แอบอ้างผวยพึ่งตบมันเลย
โอ้ใจเย็น
ใครมีหนังกระติกว่ากูอยากยิงนกสีแหลก
บ้าหรือไง
ลำพึง บอกกับเจ้าเข้าไปสิว่าเราเป็นแฟนกันนะ
พี่ไพร พี่พูดแบบนั้นได้ยังไงฉันไม่ใช่แฟนพี่นะเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย
จ๋า ก็ ก็วันนั้นที่พี่บอกรักลำพึงแล้วลำพึงบอกว่าถ้าเขามีความรักครั้งแรกจะบอกกับพี่เป็นคนแรก พี่ไม่ใช่ผู้ชายคนแรกที่ลำพึงจะรักหรอ
พี่ไพร ฉันพูดกับพี่ก็จริงหากฉันมีความรักครั้งแรกเมื่อคราใดจะบอกพี่เป็นคนแรก นั่นมันไม่ได้แปลว่าฉันเนี่ยต้องรักพี่เป็นคนแรกนะ
ลำพึง
พี่ไพร ในวันนี้พี่มาก็ดีแล้ว ฉันขอบคุณนะที่พี่รักฉันเดี๋ยวได้ฉันไปเป็นคู่ชีวิต แต่ฉันไม่ได้รักพี่จริงๆ ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าความรักมันเป็นเช่นไร ผู้ชายคนแรกที่ฉันรักก็จะเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่ฉันจะรัก นั่นก็คือราชวรรังสรรค์รำพึงขอโทษนะจ๊ะ
รำพึง
อ้าว
เออผิดหวังมึงอย่าพวกมึงวาสนาไม่ถึงน้อง
โอ้ ย
เฮ้ย
กู
เชิญเสด็จผู้เจ้าค่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นแบบนั้นวะ
ลำพึงไม่รักพี่
เฮ้ย
พี่ลาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 ่เดี๋ยว
ไม
ไป
เดี๋ยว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 
อ้างอ้างอ้าง
แม่ ขาหักขอจะจักโรยดู
เอาอ่ะทำไมค่ายามึงแพงแท้ไอ้ธง
ของง่ายๆเลยเนาะร้อยหนึ่งเนี่ย
แพงดิ
ไอ้ธงมึงไปโดนตูดเมียเขาเดี๋ยวมึงโดนเขาตบ
อ้าวเล่นไม่หายนี่ นี่
นี่
อร่อยไหมแม่ อร่อยทำไมไม่กินไม่มันด้านน่ะ
มาห้าทำไมวะ
เอาหามดิ
ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วฉันอยากฆ่าตัวตายอ่ะ
มันจะฆ่าไม่ได้
ลำพึงไม่รักฉันแล้วอ่ะ
ความตายไม่ใช่ของนอกกายตายจะหาใหม่ได้
ว้าว ใครเขาเคยตายหาใหม่ได้
ไม่มีใครรักฉันแล้วความรักเขาแล้วฉันก็ทิ้งฉันไปแล้วอ่ะนี่จะมีใครมารักฉันอีกวะ
มี
ใคร
เอ้าก็สมอนไง
เอ้าก็สมอนก็ไอ้ป้อมันชอบไม่ใช่เหรอ ใครครับอ๋อ
แม่เรียกหนุ่มพี่เถ่าสุด
ลงมาครับ
ขอบคุณแม่จ๋า
ขอบคุณครับ อ๋อครับครับ
แม่น่ะชอบให้รางวัลลิเกให้ลิเกทะเลาะกัน
นั่นดิ
ก็ไอ้พ่อมารักสมอนไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร มันไม่รักผมแต่มันรักคุณ
เออมันโยกหายแล้ว
จริงอะ
อืม
แล้วถ้าหากว่าสมอนรู้ว่าฉันเนี่ยเสียใจจากลำพึงแล้วไปง้อล่ะทำยังไงอะ
ก็ใครที่พูดก็รู้กันอยู่สามคน
จริงอะ
มึงไม่พูดกูไม่พูดไอ้นี่ไม่พูดไม่มีใครรู้
ไม่บอกไม่บอกนะถ้าอย่างนั้นไปรีบไป
ไม่บอกอยู่แล้ว
เออ
ผมไม่ใช่แนวปากดี ตัดภาพมาหน้าที่ บ้านของสมรท่านผู้ชม
โอ้ย อะไรวิ มึงก็ดึงดูกูดังดอกของกูหลุด นางเอกเขาเท้าแล้ว
เขาว่า อย่างไร ใจก็ รัก ไม่เค หยุดพัก รักพี่ไพ ไม่ว่าชาตินี้ หรือชาติไหน จะขอ รักใครเคียงข้าง ถ้าบุญมีพอ จะรอพี่ไพ ความรักจากใจ ไม่จาง
เอาไงดีวะ
เฮ้ย
ไม่กล้าเข้าไปก่อนน่ะ
ไม่กล้าเข้าไป
คนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแกเข้าไปก่อนก็แล้วกัน
ใจดำกับสมอแล้วเกิน
เออ
อย่าบอกนะเว้ย
มึงเห็นกูเป็นคนปากแบบนั้นนี่
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะแม่
มึงอะตัวตอน
เองไม่ต้องให้มันหรอก
เดี๋ยวกูเข้าไปก่อน
อย่าพูดนะ
ไม่พูด
เออถ้าพูดขอให้เมียมีผัวใหม่
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้แม่ให้มากี่ใบ
ว้าว
ทำไมเขาบอกว่าให้แค่คนที่ออกไปเอา
ไหนใครออกไปเอากูตกไปกันถึงหนึ่งก็ยังรับแต่ช่างใส่กู
อ่ะ
น่ะ
ให้ก็ได้
แม่ใจดีใจเลยเนาะแม่เนาะเอามาเปลี่ยนกันเอาใบสีแดงมาเอาสีเขียวไป
ให้แล้ว ไม่ได้
อ๋อ โอ้ยเป็นเป็นยังไงบ้างตาสันสบายดีไหม
เอ้า โอ้ย นั่นโบมึงเฮ็ดหูหนูทำไมใหญ่สิ
อ้าว
อ่ะหมอนโอ้ย เฮ้ยไอหมอนกูจะเล่าอะไรฟังเด้อ
ฮะ
อีกแหละ
มึงรู้เรื่องอะไรไหมนี่
รู้เรื่องอะไรอีกแล้ว
ไอ้ไผ่อกหักจากลำพึงที่ขาตัวตาย
ไอ้เล่าดีแท้
ฮะ
<laughs>
พี่ พี่ไพ
อ่ะ
อกหักคิดจะฆ่าตัวตาย
เออ
โอ้
ดูสิดู
อืม
คนอะไรก็ไม่รู้
นั่นดิ
ใจร้ายใจดำกว่าสมอวันนั้นเป็นยังไงล่ะ
อืม
คงจะรับรู้แล้วว่าเป็น อกหักนี่มันเป็นเช่นไร
ก็นั่นเด็ดแต่มึง
สมน้ำหน้า
กูขออย่างหนึ่งเด้อ
ขอขอทำไม
มึงอย่าเล่ามันเด้อ
เล่าเรื่องไหน
ห้ามพูดเด็ดขาดว่ากูเป็นคนเล่าถ้ามึงพูดกูจะขายปากมึง
แฮะ
เรื่องนี้เหรอ
เออ
ไม่มีทาง
ห้ามพูดนะ
ไม่พูดเด็ดขาด
ถ้าพูดกูขายปากมึงจริงนะ
อืม
โอ้ยทำไมเข้าไป
เฮ้ย
ไม่ต้อง
นานแล้ว
ไอ้ไผ่
พูดหรอก
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างวะ
โอ้ย
อะไร
ทักทำไมใครไปพูดยังไงเฮ้ย
ยังไงวะ
อีหมอนรู้ความจริงมันแล้วว่ามึงอกหักจากลำพึงมึงที่ขาตัวตาย
รู้ได้ยังไงใครบอกอ่ะ
ก็ยังว่าดิแต่ว่ามึงก็มาเล่นแถวนี้มึงก็รู้เนาะ
ทำไม
มีแต่คนปากดีๆทุกดิ
แมว
จริง
คนที่นี่เนี่ยนะปากดี
เอ อ
เอออะ
นุ่นด้วยยายยัดนุ่น เล่าเขาหมด
เออแม่อยากแต่เหล้าเขาหมด
เราให้ตะเมียถีบกู อีนั่นเขาเล่าให้กูฟัง
คือเห็นไปตบกันอยู่หน้าห้องน้ำ
เขาพูดเรื่องจริงเขาไม่ได้เล่า
จ๊ะเอ๋
อ่ะ
สมร
ทำไม มาทำไมล่ะฮะ
พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะวันนั้นน่ะ พี่พลั้งปากไปนิดเดียวเอง สมร สมรจ๋าดีกับพี่เถอะนะพี่ขอโทษ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นน่ะ
นั่นแหละ
อืม
พี่รู้ว่าพี่เนี่ยพูดแรงไปพี่พูดเยอะไป
กูไม่เคยเครียดใครขนาดนี้
แต่ว่าพี่เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจที่จะเจตนาอะไรแบบนั้นเลยนะ
โอ้ย
มึงหันหนีทำไมเนาะ
แล้วไอ้ห่าเนี่ยมึงชอบอีหนูนะกูรู้
หาว่ากูชอบยายกบ
<laughs> นี่ไม่เถียงซะด้วย
พี่ขอโทษนะ
อะไร มาทำไมนี่น่ะ
นี่แสดงว่าเธอเนี่ย
โอ้ยที่นั่งก็มีอย่างเยอะไอ้ทงมึงขยับเบิ้ง
โอ้ยกูจะยติอีหานี่แหละไม่นั่งสักที
นี่แสดงว่าเธอรู้แล้วใช่ไหมว่าพี่เนี่ยอกหักจากลำพูนแล้วก็จะฆ่าตัวตาย
ก็จีนั่ง
ก็รู้แล้วนะสิ
เนี่ยแม่แม่แถวเนี่ยเขาบอกเธอใช่ไหมล่ะ
ใช่
ฮะ
ไม่
แม่แม่
อ้าวก็ไม่งั้นเธอจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ยายยัด
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่หยัดเนี่ยไง
ยายยัดกระซุ่มน้องสวง
บอก
นี่พี่ไพแม่แม่แถวนี้ไม่มีใครพูดเรื่องพี่เลยนะ
เออ จ๋า ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครพูดเรื่องพี่เลยถ้าหากพี่ธงไม่มาพูดฉันก็ไม่รู้
อ้าว
ว่าพี่อกหักที่จะฆ่าตัวตาย
แมว
มึงเดี๋ยวลิเกเลิกไป
ทำไม
ตลาดจอหอเลย
ไปทำไม
กูจะไปแจ้งความจับมึง
จับเรื่อง
เออไปโรงพักจอหอกูจะไปแจ้งความจับมึง
เอ้ยเชิญนางเอกไปตลาดไปแจ้งความ
มึงกูจะขายปากมึง
ขายฝากเรื่องอะไร
มึงนี่รู้อะไรไม่ได้เลยเล่าเขาหมด
เอ้าก็แกไปใส่ร้ายท่านผู้ชมแบบนั้นได้ยังไง
ไม่ได้ใส่ร้าย
อ๋ออ๋อจริงๆเลยเห็นไหมกูบอกแล้วอย่าพูดอย่าพูด
ไอ้มึงดูผัวมึงนั่งเฮ้ย ว่าคนจะได้กัน
โอ้ยหาเกต
พี่ภัย
อ๋อ พี่บอขอโทษพี่บอ
พี่ขอโทษนะ
สมรจะไม่ให้อภัยพี่ภัยได้ยังไงล่ะ
ขอโทษน้อง
ในเมื่อสมรรักพี่
ไป เดี๋ยวพี่จะพาไปหลังเมน กูเอาเข่าเตาเผาพร้อม
ต่อไปนี้ พี่สัญญานะว่าจะดูแลสมรเป็นอย่างดีเรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะจ๊ะ อยากจองน้องเจ้า จะเฝ้าแต่ห่วงคอยหา น้องจ๋าอย่าพึ่งหนีหน้าไปไหน รักคงสุขี รับรองไม่มีนอกในไม่เชื่อมารักกันได้รักสุดดวงใจรักน้องคนเดียว
กลัวเศร้าเฝ้าห่วงไม่อยากคอยห่วงคอยหึง เจ้าชู้รู้ซึ้งน้องไม่ใช่หนึ่งละสิ
รักน้องรู้ไหม สี่ห้องหัวใจที่มี
จะแน่สักแค่ไหนนี่ตัวน้องคนนี้อยู่ที่ห้องไหน
หัวใจทั้งหมดใหม่สดเสมอรักแท้แค่เธอเมื่อเจอเจ้าของหัวใจ
คุ้นเคยกันอยู่เกี่ยวกันอยู่ไปคู่กับใคร
พร้อมมันหรือไม่เรียกกันเท่าไรวันไหนบอกเลย
ใจเย็นสักหน่อยแล้วค่อยให้พ่อไปขอ
อย่าตัดพ้อผูกข้อมือพอเปิดเผยผู้ใหญ่ยอมรับเสร็จสับก็เข้าหอเลย
มันง่ายง่ายไปไม่เอ
หาก่ช้าแล้วเชยมีลูกสักโล
ย
สมร
จ๋าพี่ภัย
เดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปทำงานเก็บเงินเก็บทองมาสู่ขอสมรแต่งงานนะ
สมรจะรอก็แล้วกันนะ
รอพี่ก็แล้วกันถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะส่งข่าวให้สมรเนี่ยเตรียมงานรอพี่เลยนะ
ได้จ้า
หัวใจทั้งหมดใหม่สดเสมอรักแท้แค่เธอเมื่อเจอเจ้าของหัวใจ
คุ้นเคยกันอยู่เกี่ยวกันอยู่ไปคู่กับใคร
พร้อมมันหรือไม่เรียกกันเท่าไรวันไหนบอกเลย
ใจเย็นสักหน่อยแล้วค่อยให้พ่อไปขอ
อย่าตัดพ้อผูกข้อมือพอเปิดเผยผู้ใหญ่ยอมรับเสร็จสับก็เข้าหอเลย
มันง่ายง่ายไปไม่เอ่ย
หากช้าแล้วเชยมีลูกสักโล
พี่จ้องเก็บเงิน หางาน คิดมุ่งมั่นเพื่อสมร น้องจะรอ ไม่ ใจร้อน ไม่คิดท้อถอนหากทาง
หากพี่มีเงินทองแล้วน้องจะถึง จะซื้อทอง ให้หนึ่งสลึงจงรู้ ว่ามันแพ งอะ
โอ้ย
บาทหนึ่งก็หกหมื่นสองแล้วนะ ไม่ไหวอะ เมื่อก่อนสามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสองก็ยังจะพอซื้อให้แปดสลึงได้ อันนี้หกหมื่นสองแล้วไม่ไหวนะ
หนึ่งสลึง
หากมีเงินทอง
ก็ได้
แล้วน้องจะถึง จะซื้อทองให้ครึ่งสลึง จงรู
เอ้าทำไมมันลดลงลดลง
้ ไม้รวมยาว เข้าอยู่ ยอมเป็นคู่ เคียงข้าง หากครบกำหนด จะมาพร้อมรถปาเจโร่ อย่าพึ่งเซโน นะ นาง
สมรจะรอนะจ๊ะ
รอพี่นะ